อากาศเย็นๆในวันฝนตกเรามาทำหมูสับต้มยำทานกันดีกว่านะคะ ใส่ไข่ต้มลงไปด้วยจ้า มาดูส่วนผสมกันนะคะ ปิ้ง และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ส่วนเครื่องปรุงเดี๋ยวไปดูต่อในคลิปนะคะทุกคน เริ่มจากเรามาโขลกถั่วลิสงคั่วกันก่อนนะคะ อันนี้คั่วเองเลยจ้า สูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะ คั่วถั่วลิสงเสร็จมาคั่วกระเทียมกันต่อเลยจ้า จากนั้นเราจะมาเจียวกระเทียมกันนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมๆกันเลยล่ะค่ะ เจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยเราก็มาพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้กระทะใบเดิมเลยค่ะ ใส่น้ำลงไป พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่หมูสับลงไปได้เลยนะคะ ให้หมูสับกระจายตัวกันเลยค่ะ อย่าให้เขาติดกันนะ ให้เขากระจายตัวออกไปเลย พอหมูสับกระจายตัวเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ลูกชิ้นตามลงไปได้เลยนะคะทุกคน วันนี้เปิ้ลใส่เป็นลูกชิ้นเอ็นหมูนะคะ ซื้อมาจากห้างสรรพสินค้าใกล้บ้านค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเรามาเริ่มปรุงกันนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ ประมาณ 7 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาล 3 ช้อนโต๊ะค่ะ ลองชิมรสชาติความนัวดูก่อนนะคะ ถ้าความนัวได้แล้วเราก็เพิ่มถั่วลิสงลงไป ตามด้วยพริกป่นนะคะทุกคน เผ็ดมากน้อยตามชอบได้เลยนะคะ ใส่หอมแล้วก็ผักชีลงไปในกระทะได้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำมะนาวเนี่ยชอบเปรี้ยวมากน้อยก็ปรับกันได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้เปิ้ลใส่ไป 7 ช้อนโต๊ะค่ะ จะได้ความเปรี้ยวและความนัวละ ทีนี้เราก็อย่าลืมนะคะ สุดท้ายแล้วกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้เอามาใส่นะคะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะคะ จะลวกเส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยว ก็อร่อยเข้ากันที่สุดเลยค่ะ ใส่ไข่ต้มลงไปแซ่บอีหลีเด้อจ้า